สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube มาหาเป็ดอีกแล้ว หม่องเก่าค่ะหม่องเก่าแต่อันมื้อนั้นมาถ่ายให้เบิ่งมันเป็นหมอก มองบ่ค่อยชัดปานใดมื้อนี้มามีแดดสวยงามนะคะ แดดอุ่นเด้มื้อนี้แดดอุ่นเด้อจ้าลบ มันลบแปดแต่ว่ามันอุ่นค่ะ มันบ่หนาวปานใดนะคะ สวยงามค่ะ ผ่านอันมาซื้อผักร้านพี่ดำก็ได้บกกอมาสองหน่วยแล้วก็บอกซีดา แล้วก็กล้วยดิบ เสียไปตำกินนะคะพี่น้อง ก็เลยผ่านมาทางเป็ดก็เลยได้แวะ มาทักทายเขาแหน่จักหน่อยหนึง ก็ได้มาทายให้พี่น้องเบิ่งนำเป็นจังไดพี่น้องสำบายดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ ค่อยหายไข้แล้วค่อยเสียงดีแล้วบัดนี้ เออ กลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ <coughs> เป็นไข้เป็นเป็นละเป็นเป็นหายหายนะนะพี่น้องเออเพราะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเพราะว่าอากาศมันบ่แน่นอนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อุ่นจังซี่นะก็ปรับตัวบ่ทันนะคะพี่น้องก็เลยเป็นไข้เนาะเป็นเป็นหายหายเออ ตอนนี้ก็โอเคหายดีแล้วค่ะ ช่วงตอนที่ข่อยอันลงคลิปกินขนมจีนไปนั่นก็ยังไข้อยู่บ่ทันเซาปานใดเด้นั่นแต่คิดฮอดกันเนาะอยากมาทักทาย อยากมาหา ผู้ลางคนบอกคิดฮอดเด้เบิ่งคลิปเก่าจนบ่รู้ว่าสิเบิ่งอันใดแล้วพะนะว่าโอ้ยคลิปข่อยมีตั้งหลายร้อยคลิปพี่น้องเจ้าเบิ่งสุคลิปอีหลีติ อุ้ยเว้าปานข่อยดีใจคักเนาะพี่น้องเนาะ เออคันว่าเบิ่งสุคลิปอีหลีนี่ดีใจดีใจ <laughs> ก็ได้เบิ่งเนาะได้ฟังเรื่องราวข่อยเล่า